นายไพฑูรย์เก่งการช่างรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.ก็ประชุมติดตามสถานการณ์น้ำและวางแผนการบริหารจัดการน้ำเขื่อนภูมิพลนะคะเพื่อลดปริมาณน้ำที่ไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเร่งแก้ไขแล้วก็บรรเทาสถานการณ์น้ำท่วมให้กับประชาชนในพื้นที่ภาคกลางที่ยังคงได้รับผลกระทบโดยเร็วที่สุดโดยให้เขื่อนภูมิพลค่ะปรับลดการระบายน้ำตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนจาก ห้าสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเหลือ ห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันและลดเหลือ สี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนจากนั้นก็จะพิจารณาตามสถานการณ์นะคะเพื่อช่วยลดผลกระทบพื้นที่ท้ายน้ำคาดว่าจะสามารถลดการระบายน้ำเขื่อนเจ้าพระยาให้เหลือประมาณ สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายนซึ่งก็จะช่วยให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาลดลงอีก ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า เมตรค่ะรวมถึงเร่งช่วยเหลือประชาชนท้ายเขื่อนเจ้าพระยาที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมมาเป็นระยะเวลานานทางด้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะก็ได้แจ้งเตือน สิบเอ็ด จังหวัดภาคใต้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ดินโคลนถล่มในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้เตรียมกำลังคนเครื่องจักรพร้อมเข้าเผชิญเหตุและช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขณะที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดนครปฐมค่ะตรวจความคืบหน้าโครงการประตูระบายน้ำคลองโรงพยาบาลห้วยพลูและคลองพระน้อยส่วนนายศักดาวิเชียรศิลป์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ลงพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะไปติดตามการบริหารจัดการอุทกภัยในพื้นที่ส่วนนายสมเจตลิมประพันธ์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ลงพื้นที่ที่จังหวัดสุโขทัยค่ะย้ำว่ารัฐบาลเร่งบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือฟื้นฟูและก็เยียวยาผู้ประสบภัยให้กลับคืนสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุดค่ะ